สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับตนเองและครอบครัววันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวกับครอบครัวก่อนนะคะ เรื่องแรกที่จะเรียนวันนี้ก็คือ การมั่นนี่กฎหมายเขาไม่ได้บังคับนะคะบางคนเขาก็อาจจะนิยมทำ บางคนเขาก็ไม่นิยมนะคะก็คือแล้วแต่ใครที่สะดวกนะคะมันจะเป็นการทำสัญญาระหว่างชายหญิงว่าจะทำการสมรสกันนะคะ ชายหญิงจะต้องอายุ 17 ปีขึ้นไปนะคะโดยการได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองฝ่ายหญิงนะคะ สำหรับการมั่นที่จะคิดว่าสมบูรณ์ที่สุดก็คือฝ่ายชายจะต้องมอบของมั่นให้แก่ฝ่ายหญิงนะคะ ของมั่นที่ส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันก็จะเป็น อาจจะเป็นสร้อยคอทองคำแหวนเพชรประมาณนี้นะคะ ถ้าพูดถึงว่าของมั่นนักเรียนกรณีที่ฝ่ายชายเนี่ย จะเรียกของมั่นคืนได้ก็เฉพาะกรณีที่ฝ่ายหญิงผิดสัญญานะคะผิดสัญญาอาจจะเปลี่ยนใจ อาจจะไปมีคนใหม่หรือแล้วแต่สาเหตุนะคะก็คือกรณีนี้ฝ่ายชายสามารถที่จะเรียกของมั่นคืนได้ ของมั่นเราจะถือว่าตกเป็นของฝ่ายหญิงนะคะ ต่อมามาดูเรื่องของการสมรสนะคะการสมรสก็คือเป็นการทำสัญญาตกลงเป็นสามีภรรยากัน ผู้สมรสจะต้องมีอายุ 17 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะโดยได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองฝ่ายหญิง การสมรสที่จะถือว่าเป็นการสมรสที่ถูกต้องจะต้องชอบด้วยกฎหมายก็คือจะต้องมีการจดทะเบียนสมรสกันแล้วถึงแม้ว่าจะ สมรสกันมา 10-20 ปีก็ถือว่าไม่สมบูรณ์นะคะอันนี้ก็ ต้องทำให้สมบูรณ์ถ้าจะทำตามกฎหมายให้ถูกต้องนะคะ ทีนี้ครูก็อยากจะให้นักเรียนจำไว้ด้วยนะคะว่า กรณี การสมรส เวลาสมรสเสร็จสินสอดจะตกเป็นของผู้ปกครองฝ่ายหญิงก็คือพ่อแม่ฝ่ายหญิงนะคะแล้วก็กรณีที่ฝ่ายชายสามารถที่จะเรียกสินสอดคืนได้ก็ในกรณีที่ไม่มีการสมรสเกิดขึ้น หรือว่าชายหรือหญิง เสียชีวิต การเรียกของมั่นหรือสินสอดคืนนี่ก็ถือว่าไม่ได้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วก็ไม่สามารถที่จะบังคับศาลเรียกร้องให้มีการสมรสได้นะคะ ตามกฎหมายนะคะบุคคลที่สมรสไม่ได้นะคะถือว่าเป็นโมฆะก็จะมี 4-5 รูปแบบนักเรียนดู 1 คนวิกลจริตคนไร้ความสามารถนะคะ ผู้สืบสายโลหิตโดยตรงหรือพี่น้องกันนะคะผู้รับบุตรบุญธรรมกับบุตรบุญธรรมไม่สามารถสมรสกันได้ กรณีที่จะสมรสก็คือถือว่าขาดจากการเป็นบุตรบุญธรรมนะคะไปเป็นคู่สมรสแทน แล้วก็คนที่มีคู่สมรสอยู่แล้วจดทะเบียนสมรสแล้วถือว่าเป็นโมฆะนะคะไม่สามารถที่จะสมรสครั้งที่2ที่3ได้นะคะ สำหรับหญิงที่เคยสมรสแล้วจะสมรสได้อีกเมื่อใด ก็คือการ สมรสสิ้นสุดไปแล้วประมาณ310วันทำไมกฎหมายจึงระบุว่า310วันก็คือเป็นการป้องกันว่า สมมติมีบุตรก็จะได้รู้ว่าเป็นบุตรจาก คู่สมรสเดิมหรือว่าจากคู่สมรสใหม่นะคะกฎหมายก็เลยกำหนดไว้ประมาณ อย่างน้อย310วันนะคะหรือว่ามีใบรับรองแพทย์ว่าไม่ได้ตั้งครรภ์ หรือว่ากลับมาสมรสกับคู่สมรสเดิมนะคะอันนี้ก็คือหญิงสามารถที่จะสมรสใหม่ได้นะคะ กรณีการสิ้นสุดการสมรสนะคะก็คือการจดทะเบียนหย่า 2. ศาลมีการพิพากษาให้การสมรสเป็นโมฆะ 3. ตายนะคะ ทีนี้การหย่าจะมี2รูปแบบก็คือจดทะเบียนหย่าจะไม่มีปัญหานะคะเพราะว่า เต็มใจทั้งสองฝ่ายแล้วก็ไปที่อำเภอแล้วก็หย่าแต่กรณีที่ฟ้องหย่าจะเกิดขึ้นได้ในหลายกรณีเช่นสามีอาจจะไปยกย่องผู้อื่นเยี่ยงภรรยาตนเองหรือว่าทำร้ายร่างกายและจิตใจของภรรยา จงใจทิ้งร้างไปเกินกว่า1ปี หรือว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้เกินกว่า3ปีหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง วิกลจริตนะคะอันนี้ก็คือเกินกว่า3ปีสามารถที่จะฟ้องหย่าได้ หรือว่าสภาพร่างกายของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สามารถที่จะร่วมประเวณีได้นะคะอันนี้ก็คือการ ฟ้องหย่านะคะจะมีอยู่หลายกรณี ต่อไปเราจะมาพูดเรื่องบุตรนะคะ บุตรก็จะแบ่งออกเป็นหลายประเภทด้วยกันทีนี้เรามาดูบุตรประเภทที่1นะคะก็คือบุตรชอบด้วยกฎหมายบุตรชอบด้วยกฎหมายก็ยังแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันก็คือ 1. บุตรในสมรสคำว่าบุตรในสมรสก็คือบิดาและมารดานักเรียนจดทะเบียนสมรสแล้วก็ยอมรับเป็นบุตร บุตรนอกสมรสก็คือบิดาและมารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่บิดาจดทะเบียนรับรองบุตรนะคะ กรณีที่2บุตรนอกกฎหมายก็คือเป็นลูกที่บิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรส และ บิดาไม่จดทะเบียนรับรองบุตรอันนี้เราเรียกว่าเป็นบุตรนอกกฎหมายนะคะ บุตรกรณีที่3ก็คือ บุตรบุญธรรมก็คือเทียบเท่าบุตรชอบด้วยกฎหมายผู้รับบุตรบุญธรรมนักเรียนจะต้องมีอายุตั้งแต่25ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและจะต้องมีอายุมากกว่าบุตรบุญธรรมไม่น้อยกว่า15ปีขึ้นไปนะคะ ต่อไปเราจะมาคุยเรื่องมรดกนะคะ มรดกก็คือทรัพย์สินทุกชนิดของผู้ตายนะไม่ว่าจะเป็นสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบนะคะ การที่จะได้รับมรดกก็จะมีสาเหตุดังนี้นะคะ 1. เจ้าของมรดกเสียชีวิต การเสียชีวิตอาจจะมีหลายสาเหตุ เช่นอาจจะเสียชีวิตโดยธรรมชาติ โรคชราเจ็บป่วย ประสบอุบัติเหตุ หรือว่าถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตนะคะ หรือว่ากรณีที่ 2 เจ้ามรดกถูกศาลสั่งให้เป็นบุคคลสาบสูญ ศาลจะมีคำสั่งให้ผู้ใดเป็นคนสาบสูญได้ต่อเมื่อมีคำร้องขอต่อศาลนะคะ มีเหตุมาจากบุคคลนั้นหายไปจากที่อยู่อาศัยตลอดระยะเวลา 5 ปี หรือมีเหตุพิเศษคือ ไปในการรบการสงคราม หรือว่าเดินทางไปโดยยานพาหนะ ซึ่งยานพาหนะนั้นอาจจะถูกทำลายหรือว่าสูญหายไปโดยที่ไม่มีใครทราบสาเหตุตลอดระยะเวลา 2 ปีขึ้นไปนะคะ ทีนี้เรามาดูทรัพย์สินระหว่างสามีและภรรยานะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือสินส่วนตัวกับสินสมรส ทีนี้เรามาดูทีละตัวนะคะว่ามีความเป็นมาอย่างไรแบ่งอย่างไรนะคะสินส่วนตัวก็คือทรัพย์ที่แต่ละฝ่ายมีก่อนที่จะมาสมรสมาอยู่ด้วยกันนะคะ สินส่วนตัวก็มีอย่างเช่นของใช้ส่วนตัวของใช้ส่วนตัวก็อย่างเช่นอาจจะเป็น รถยนต์เครื่องประดับหรือว่าเสื้อผ้า อันที่สองก็คือมรดกนะคะมรดกที่ได้มาก่อนที่จะมาสมรสกัน สำหรับของมั่นถือว่าเป็นของฝ่ายหญิงนะคะ สำหรับประเภทที่สองก็คือสินสมรสสินสมรสก็คือเป็นทรัพย์ที่ได้มาระหว่างการสมรสที่อยู่ด้วยกัน ก็จะมีอย่างเช่นดอกผลของสินส่วนตัวนะคะทรัพย์ที่ได้มาโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นของใคร อันนี้เขาก็จะให้เป็นสินสมรสนะคะ หรือว่าเป็นมรดกที่ระบุว่าให้ทรัพย์ตรงนี้เป็นสินสมรสนะคะ ทายาทนะคะ นักเรียนคงเคยได้ยินคำว่าทายาทนะคะทายาทก็คือบุคคลที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกของผู้ตายนะคะทายาทเราก็แบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะคะก็คือ 1. ทายาทโดยธรรม 2. ทายาทตามพินัยกรรมทีนี้เรามาดูรายละเอียดของ แต่ละทายาทนะคะ ทายาทโดยธรรมก็คือเป็นผู้มีสิทธิ์รับมรดกของเจ้าของมรดกนะคะโดยผลของกฎหมายสามารถที่จะเรียงลำดับสิทธิรับมรดกก่อนหลังดังนี้นะคะ คู่สมรส กรณีที่เจ้าของมรดกมีคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมายก็จะเป็นทายาทโดยธรรมก่อนที่จะแบ่งมรดกถ้าคู่สมรสมีสินสมรสก็ให้แบ่งครึ่งหนึ่งให้คู่สมรส ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็จะตกเป็นกองมรดก เพื่อที่จะแบ่งให้ทายาทชอบธรรมตามกฎหมายต่อไปนะคะทีนี้นักเรียนมาดูว่าทายาทตามสายโลหิต6ลำดับประกอบไปด้วยอะไรใครบ้างนะคะ 1. ผู้สืบสันดานผู้สืบสันดานก็อย่างเช่นลูกหลานเหลน 2. บิดามารดาของเจ้าของมรดก 3. พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 4. พี่น้องร่วมบิดามารดาอย่างใดอย่างหนึ่ง 5. ปู่ย่าตายาย 6. ลุงป้าน้าอา 2. ทายาทตามพินัยกรรมนะคะก็คือเป็นผู้มีสิทธิ์รับมรดกตามที่พินัยกรรมได้ระบุไว้ บุคคลที่ได้รับมรดกตามพินัยกรรม ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นญาติอาจจะเป็นบุคคลอื่นก็ได้ที่เจ้าของมรดกเต็มใจที่จะยกมรดกให้นะคะ